สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับรายการภัยพิบัติธรรมชาติ เรื่องของสึนามินั่นเองค่ะ เดี๋ยวเชิญรับชมและรับฟังและพบกับสมาชิกของเรากันก่อนเลยนะคะ เชิญรับฟังและรับชมได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Orawan Uasri อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/2เลขที่ 6 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมนดาวัฒนาสุดเลขที่ 39 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุชาวดีพาทีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/2เลขที่ 32 ค่ะ
สึนามิหนึ่งในภัยพิบัติทางธรรมชาติ จากผลกระทบของภาวะโลกรวน ความเสียหายของสึนามิมีได้พรากแค่ที่อยู่อาศัย ครอบครัว ญาติพี่น้อง หรือแม้แต่คนรัก ไปอย่างไม่มีวันกลับมา ความรุนแรงของคลื่นยักษ์ขนาดมหึมา สร้างความสูญเสียต่อทุกชีวิต ผู้คนจำนวนมากต้องพลัดถิ่นไม่สามารถกลับเข้าไปยังที่อยู่อาศัย ดังเดิมได้ ซ้ำร้ายโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตการอุปโภคและบริโภคยังได้รับความเสียหายหนำซ้ำต้องการความช่วยเหลือที่จำเป็นในทุกๆด้าน น่าโศกนาฏกรรมหลังสึนามิสงบนั้นทวีคูณ รุนแรงมากยิ่งขึ้น สาเหตุที่ทำให้เกิดสึนามิ มหันตภัยใหญ่ร้ายแรงสาเหตุของการเกิดสึนามิพบได้จากหลากหลายปัจจัย 1. การเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกที่เกิดจากแผ่นดินไหวใต้ทะเล 2. การเกิดแผ่นดินไหว 3. การเกิดพายุหมุนเขตร้อน 4. การทดลองระเบิดนิวเคลียร์ใต้ทะเล นอกจากสาเหตุข้างต้นแล้ว การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศยังเป็นหนึ่งในสาเหตุที่กระตุ้นให้เกิดสึนามิได้ด้วยเช่นกัน การกระจายตัวของสึนามิทั่วโลก สึนามิสามารถเกิดขึ้นได้ในมหาสมุทรและแหล่งน้ำขนาดใหญ่ทั่วโลก โดยส่วนใหญ่เกิดจากแผ่นดินไหวใต้ทะเล การระเบิดของภูเขาไฟใต้น้ำ ดินถล่ม หรืออุกกาบาตตกลงสู่มหาสมุทร แรงกระแทกเหล่านี้ทำให้เกิดคลื่นสึนามิที่สามารถแพร่กระจายข้ามมหาสมุทรได้ด้วยความเร็วสูง พื้นที่ที่เสี่ยงต่อสึนามิ 1. มหาสมุทรแปซิฟิก เป็นพื้นที่ที่เกิดสึนามิมากที่สุด เนื่องจากมีวงแหวนแห่งไฟแปซิฟิก ซึ่งเป็นแนวที่มีการชนกันของเปลือกโลกทำให้เกิดแผ่นดินไหวและภูเขาไฟระเบิดบ่อยครั้ง 2. มหาสมุทรอินเดีย เป็นแหล่งที่เกิดสึนามิขนาดใหญ่ เช่นสึนามิในปี 2004 ที่เกิดจากแผ่นดินไหวขนาด 9.1 ใกล้เกาะสมุทรอินโดนีเซีย
ลักษณะการกระจายตัวของสึนามินะคะแบ่งได้เป็น 3 ประเภทด้วยกันค่ะ 1. กระจายตัวเป็นแบบวงกว้างนะคะ ซึ่งคลื่นสึนามิเนี่ยสามารถเดินทางข้ามมหาสมุทรได้ในเวลาไม่กี่ชั่วโมงค่ะ ตัวอย่างเช่นสึนามิจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ สามารถเดินทางไปถึงชายฝั่งตะวันตกของสหรัฐได้ใน 10 ชั่วโมงค่ะ 2 นะคะ ลดความรุนแรงตามระยะทางค่ะ แม้ว่าสึนามินะคะจะสามารถเดินทางไกลได้ แต่พลังงานจะลดลงเมื่อกระจายออกไปนั่นเองค่ะ 3 นะคะ ส่งผลกระทบเป็นแบบลูกโซ่นั่นเองค่ะคลื่นสึนามินะคะที่เกิดจากจุดหนึ่งสามารถส่งผลกระทบต่อหลายประเทศที่อยู่รอบมหาสมุทรได้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ มาตรการการเตือนภัยสึนามิค่ะ 1. มีศูนย์เตือนภัยสึนามิหลายแห่งเช่น Pacific Tsunami Warning Center Indian Ocean Tsunami Warning System นะคะ 2. การใช้เซ็นเซอร์ วัดระดับน้ำทะเล และระบบแจ้งเตือนผ่านดาวเทียม ช่วยให้ประชาชนมีเวลาหลบหนีค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นข่าวสารค่ะ สารจากนายกรัฐมนตรีเลยนะคะ ในวาระครบรอบ 10 ปี เหตุการณ์สึนามิในมหาสมุทรอินเดีย ในวันที่ 26 ธันวาคม 2547 เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด 9 ริกเตอร์ ในทะเลเหนือเกาะสุมาตรา ซึ่งนับเป็นหนึ่งในภัยพิบัติทางธรรมชาติครั้งร้ายแรงที่สุดเลยนะคะ ซึ่งคลื่นสึนามิได้ถาโถมเข้าถล่มมหาสมุทรอินเดียฆ่าชีวิตผู้คนจำนวนมาก และสร้างความเสียหายอย่างหนักในพื้นที่ค่ะ มีผู้เสียชีวิตมากกว่า 200,000 คน และกว่า 1 ล้านคนที่ได้รับบาดเจ็บและไร้ที่อยู่อาศัย ประเทศไทยได้รับผลกระทบอย่างหนักสึนามิได้ฆ่าชีวิตผู้คนกว่า 8,000 คน อีกหลายพันคนต้องย้ายที่อยู่ และผู้คนจำนวนมากสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ โดยเฉพาะเหตุการณ์คลื่นยักษ์สึนามิเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2517 ได้สร้างความสูญเสียและสะเทือนขวัญครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งที่ประวัติศาสตร์โลกต้องจารึกไว้ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงห่วงใยในความเดือดร้อนของผู้ประสบภัย มูลนิธิชัยพัฒนาจึงได้ลงไปให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ โดยใช้งบประมาณจากกองทุนฟื้นฟูภาคใต้ที่มีผู้จิตศรัทธาได้บริจาคกันเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย นับเป็นภารกิจที่สำคัญภารกิจหนึ่งของมูลนิธิ ที่นอกจากจะได้พัฒนาและฟื้นฟูพื้นที่แล้ว ยังเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างยั่งยืนอีกด้วยค่ะ ผลกระทบจากสึนามินะคะ 1. ทำลายชีวิตและทรัพย์สินในพื้นที่ชายฝั่ง 2. ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศ 3. ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของภูมิประเทศ ต่อไปนะคะจะเป็นการเตือนภัยค่ะ 1. มีการติดตั้งระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับแผ่นดินไหวและมีการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำในทะเล 2. ประชาชนควรปฏิบัติตามคำแนะนำของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ต่อไปนะคะก็จะเป็นการป้องกันค่ะ 1. สร้างกำแพงกั้นคลื่นในพื้นที่เสี่ยง 2. ให้ความรู้เกี่ยวกับการรับมือเมื่อเกิดเหตุการณ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก่อนเกิดสึนามินะคะก็จะมีระยะเตรียมการแล้วก็การเฝ้าระวังนะคะหนึ่งนะคะสาเหตุของการเกิดสึนามิเกิดจากแผ่นดินไหวใต้ทะเลที่มีขนาดใหญ่นะคะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมากกว่า 7.0 แมกนิจูดแล้วก็จะเป็นการระเบิดของภูเขาไฟใต้น้ำนะคะอย่างเช่นปี 2022 นะคะการระเบิดของภูเขาไฟฮังกาตองกาฮังกาฮาปาฮาอาปานะคะในปี 2022 นั่นเองแล้วก็จะเป็นดินถล่มที่เกิดจากแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวแล้วก็จะเป็นอุกกาบาตที่ตกลงในมหาสมุทรซึ่งเหตุการณ์นี้ก็จะเกิดได้น้อยมากๆสองนะคะเป็นสัญญาณเตือนล่วงหน้าสัญญาณเตือนล่วงหน้าแผ่นดินไหวนะคะของการเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยก็จะมีความรุนแรงและก็ยาวนานนะคะก็จะอยู่แบบใกล้ๆบริเวณชายฝั่งแล้วก็สังเกตน้ำทะเลเนี่ยน้ำทะเลก็จะลดลงไปผิดปกติแล้วก็ถอยออกจากชายฝั่งอย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็จะมีเสียงดังคล้ายฟ้าร้องเนี่ยจากทะเลหรือจากทะเลลึกนะคะแล้วก็จะมีระบบเตือนภัยสึนามินะคะเป็นสัญญาณเตือนจากศูนย์เฝ้าระวังอ่ะสามนะคะการเตรียมความพร้อมในการรับมือนะคะก็ต้องศึกษาเส้นทางหนีภัยนะคะไปยังที่สูงหรือที่ที่ปลอดภัยแล้วก็ฟังแจ้งเตือนจากหน่วยงานที่ถูกต้องนะคะหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นศูนย์เตือนภัยพิบัติสามนะคะก็จะเป็นการเตรียมถุงยังชีพไม่ว่าจะเป็นอาหารน้ำเสื้อผ้าหรือจำพวกของใช้จำเป็นนะคะที่เราจำเป็นในชีวิตประจำวันต่อไปค่ะจะเป็นการซ้อมฝึกอพยพนะคะของชุมชนแล้วก็ของโรงเรียนต่อไปค่ะก็จะเป็นขณะที่สึนามิเนี่ยเข้าสู่ชายฝั่งพฤติกรรมแรกหลังจากที่คลื่นสึนามิเข้าสู่ชายฝั่งนะคะคลื่นเนี่ยเขาจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงประมาณ 500-900 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในมหาสมุทรเปิดนะคะแล้วก็จะชะลอลงเหลือประมาณ 30-50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะเมื่อเข้าใกล้ชายฝั่งแล้วนะคะก็จะมีความสูงของคลื่นเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นได้หลายเมตรแล้วก็จะกวาดทุกสิ่งที่ขวางหน้าไปเลยนะคะคลื่นสึนามินะคะก็มักจะมากันเป็นชุด อาจจะมีหลายลูกแต่ละลูกเนี่ยอย่างที่บอกค่ะอาจจะมีเปอร์เซ็นต์สูงขึ้นในแต่ละลูกนะคะสิ่งที่ต้องทำระหว่างเกิดสึนามิอย่างแรกเลยรีบหนีขึ้นไปอยู่ที่สูงทันทีอย่างน้อย 30 เมตร ที่เหนือกว่าระดับน้ำทะเลนะคะแล้วก็อย่าอยู่ใกล้ชายฝั่งแล้วก็หากอยู่บนเรือกลางทะเลนะคะก็ให้ออกไปยังพื้นที่ที่มีน้ำลึกมากกว่า 100 เมตร แต่หากอยู่ในอาคารสูงให้ขึ้นไปชั้นสูงสุดนะคะหลีกเลี่ยงจำพวกสะพานต้นไม้หรืออาคารที่ไม่ค่อยมั่นคง แล้วก็ทุกๆครั้งเลยต้องฟังข้อมูลจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็อย่ากลับไปชายฝั่งจนกว่าจะได้รับสัญญาณที่ปลอดภัย แล้วก็หลังเกิดสึนามิเนี่ยมันจะเป็นช่วงฟื้นฟูแล้วก็ช่วงแบบว่ากู้ภัยใช่ไหมคะหนึ่งเลยความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะเป็นจำพวกอาคารแล้วก็สิ่งปลูกสร้างที่คลื่นเขาได้ทำลายไป แล้วก็จะเป็นน้ำที่ท่วมขังแล้วก็จะอาจจะมีของจำพวกดินโคลนที่ปกคลุมในพื้นที่นะคะแล้วก็จะมีทั้งผู้บาดเจ็บแล้วก็สูญหายเนี่ยค่อนข้างจำนวนมากนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเมื่อปี 2540 กว่าๆเนี่ยมันจะเกิดสึนามิใช่ไหมคะก็ประมาณนั้นสองสิ่งที่ต้องทำหลังจากที่สึนามิผ่านไปสึนามิ พอสึนามิผ่านมาแล้วใช่ไหมคะเราก็ต้องรอฟังประกาศจากทางการเนี่ยว่ามันปลอดภัยแล้วนะก่อนที่จะกลับเข้าไปสู่ชายฝั่งนะคะ ให้ความช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะ แล้วก็ระวังในเรื่องของสัตว์อันตรายอย่างเช่นงูหรือสัตว์มีพิษที่อาจจะถูกน้ำเนี่ยพัดมาได้นะคะ แล้วก็ ทำความสะอาดพื้นที่แล้วก็ระวังโรคที่มากับน้ำอย่างเช่นโรคทางเดินอาหารนะคะ ก็จะมีเป็นสัดส่วนใหญ่นะคะเกี่ยวกับโรคทางเดินอาหาร 3จะเป็นการฟื้นฟูหลังภัยพิบัติ หน่วยกู้ภัยและองค์กรช่วยเหลือนะคะก็จะทำการเข้ามาแจกจ่ายอาหารแล้วก็น้ำยารักษาโรคนะคะแล้วก็ฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐานอย่างเช่นถนนไฟฟ้าแล้วก็ระบบน้ำแล้วก็จะให้การสนับสนุนทางจิตใจให้แก่ผู้ประสบภัยนะคะ ค่ะก็สำหรับเรื่องของการรับมือกับสึนามินะคะก็ต้องขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ